เล่น story นี่ ไฟสู้เขาไม่ได้เลยครับพี่เรื่องไฟ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เซตนักรบเรากลับมาสองคนแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเรื่อยๆดีขึ้นครับพี่ตอนซ้อมดีขึ้นครับ
เป็นไงดีขึ้นไหม โอเค
เจวินกับซวยครับพี่เจวินกองหน้าแล้วก็ซวย
โอเค
เจ็ดเซตกักศพ
เอออยู่สองคนพอดีเลย มีอะไรถาม ตีปีรอบเนี่ย สี่รอบไหมถึงไหม
ตีไปสี่รอบครับพี่
โดนหมดเลยเหรอ
โดนหมดเลยครับ แต่สกอร์ประมาณสามบ้างสองบ้างอะไรครับห้าไฟครับแต่ว่าไม่เคยสูดเลยนะครับ
อืม ไม่เป็นไร ไม่ดีละลองดู ซ้อมหนักๆเลยเนาะก็ต้องซ้อมหนักๆอะ
หนักเลยครับพี่ซ้อมทุกวันเลยครับตอนนี้ใครที่ยังไม่พัฒนาฝีมือพวกผมเอาออกหมดเลยครับ
มีไหมคนที่ไม่พัฒนามีเหรอ
มันจะก็คือตอนนี้เหมือนทุกคนมันพยายามพัฒนาครับ แต่แค่ว่าบางคนมันเรียนรู้ช้าเรียนรู้เร็วอย่างไอวินนะครับ มันก็พยายามเต็มที่ของมันนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็ ยังไงวินมันพัฒนาขึ้นไปเนี่ย ที่พี่ให้ไปฝึกกับคนในแก๊งอะเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ก็รู้ จังหวะแล้วจ้ะว่าควรหัวแข็งตอนไหนจ้ะ
ตอนนี้แก๊งเราขาดเรื่องเดียวเลยครับพี่ก็คือ
แต่
ต้องการตัวลั่นหน้าไฟเพิ่มสักคนสองคนเลยครับเจวินกลับมาก็ดีขึ้นครับ
แต่ข้าก็พยายามเต็มที่แล้วครับพี่ชายข้าแล้วก็จะพยายามอีกครับ เพราะว่าที่ผ่านมาข้าอาจจะเล่นแบบว่าแนวพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยครับ แต่ก็กำลังตามพี่ๆในแก๊งให้ทันอยู่ครับ
ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับคนเล่นแกงกันดิ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อย่าง ยกตัวอย่างเช่นพี่ตืออะไรครับที่แบบ เล่นอาวุธไม่เป็น ไม่เก่งผมก็บอกแล้วว่า ให้แบบขึ้นสนับตอนนี้แกก็ขึ้นสนับเป็นบวกสองแล้วครับ คิดว่าอยากให้แกขึ้นตั้งบวกสามบวกสี่ก็จะได้ต่อยตัดให้น้องๆได้ ก็จะดีครับเวลาคุมหลังบ้าน
อืม
อย่างน้องผู้หญิงรู้ตัวว่าเล่นอาวุธไม่เก่งก็ให้ไปเป็นคนกักศพหลังบ้านอะไรครับ ให้มันอยู่ถูกจุด
ดีแล้ว
ถูกที่กัน
ไปในแก๊งไม่ได้ทะเลาะกันฮะมีปัญหาอะไรกันปะ
เรื่องทะเลาะกันน้องๆมีนิดหน่อยครับแต่ว่าเคลียร์กันเรียบร้อยครับ ไม่ได้หนักอะไรครับ
โอเค แล้วข้างหลังนี่ไหวแน่ใช่ไหมโปโล
ซ้อมมา3-4 วันแล้วครับพยายามให้มันพัฒนาขึ้นทุกวันนะครับพี่ แต่ถ้ายังมีคนแบบวินอยู่ในแก๊งสักสี่ห้าหกคนนี่คือผมบอกเลยว่าสู้ใครไม่ได้นะครับมันสมัยนี้มันไม่มีแล้วนะคนที่แบบเล่นไม่เป็นอ่ะ ยุคนี้เขาเล่นเก่งกันหมดเลยนะ ต้อง active ตัวเองหน่อย
อืม
เพราะว่า story ที่ผ่านมานี่คือสังเกตละ ว่าแผนคือเวลาเล่นแผนทีไรเนี่ยจะชนะตลอดเลยแต่เวลาเจอ fight ตรง ที่โล่งหรืออะไรเงี้ยจะแพ้เรียบเลยครับทุก story เลยครับ นี่ทำให้รู้เลยว่า fight เรามันยังไม่แข็งพอ คือคนในแก๊งเรา skill play ยังไม่มากพอครับ
คนแบบวินเหรอ
ใช่ครับมันเล่นไม่ค่อยเก่งครับ ถ้าพูดกันตรงๆนะพี่ เวลาพวกผมซ้อมเสร็จพวกผมจะเอา overlay ทุกคนมานั่งดูครับ ว่าใครเล่นแบบไหนบ้าง
อืม ก็ดีนะ
จะบอกเลยครับว่าเออเนี่ยใครเล่นพลาดตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างงี้
แล้วแฟนเป็นไงบ้างอะ
ไม่
ไม่พูดไปอ่ะพี่ชายรอง
ไม่มีครับพี่
อะไรนะไม่มีเหรอ
ใช่ครับ
อาวินพูดอะไรเมื่อกี้
เปล่าจ้ะ
อ้าวมีคนโกหกเหรอเรื่องนี้โปโลบอกไม่มีแต่ว่าวินบอกว่าพูดไปสิถ้างั้น
อ๋อข้าหมายถึงว่าให้เขาอธิบายไปจ้ะ แต่เมื่อกี้น้ำเสียงเขาแปลกๆจ้ะพี่ชายรองเหมือนกำลังแอบยิ้มหรือขำอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะ
อะไรวิน ขำอะไรวะ
เดี๋ยวเพิ่งมาทะเลาะกันตรงนี้พี่ชายรอง
วิน ตัวมึงอะคุยกับใครก็บอกเขาดิ ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลย
อ่ะแล้วข้าคุยกับใคร
มึงคุยกับเจไม่ใช่เหรอก็บอกแกไปสิ
ท่านมานี่พี่ชายรองอ้าว
ไม่พี่จะคุยกับพี่ชาย กูโฟกัสแก๊งวินกูไม่ได้มีแฟนนะมึงไปพูดอะไรมั่วซั่วไปเนี่ย
เขาไม่ได้พูดถามพี่ชายข้าไม่ได้พูดเลยเจ๊อะไรครับอันนี้ข้าขอแย้งจากพี่ชายข้าไม่ใช่เรื่องจริงจ้ะ
ส่วนผมไม่มีครับพี่ชายโฟกัสแก๊งอย่างเดียวครับพี่
หลังข้านี่เต็มไปด้วยมีดท่านเลยเนาะพี่ชายรอง
ไม่ชอบพ่อเหรอ อืม
ไม่ได้ชอบใครครับพี่
จริงเปล่า
จริงครับ
ถ้ามีโอกาสอะ ถ้ามีโอกาสจะจีบเขาอะจะจีบปะ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับพี่โฟกัสแค่แก๊งเลยครับ
อืมอืมอืม โอเค เชื่อได้ปะวิน
ลองเปิดใจเชื่อสักครั้งก็ได้จ้ะพี่ชายข้า
แสดงว่าเชื่อไม่ได้เหรอ
อ๋อเชื่อได้จ้ะ แต่พี่ชายลองโปโลเขาก็โฟกัสแก๊งจริงจ้ะ
ผมตั้งเป้าหมายครับผมจะอยากพา21ชนะให้ได้ครับเนี่ยคนมึนๆอย่างไอวินเนี่ยผมอยากแบบ
โอ้โห แล้วตอนแรกท่านมานี่ท่านมาเคลียร์ท่านอ้าว
นะวินต้องเก่งขึ้นนะถ้ามีคนในแก๊งแบบมึงอีกมันสู้เขาไม่ได้นะ
แล้วตอนแรกท่านติข้าเรื่องอุ้มศพดึงเพื่อนทุกวันนี้ข้าก็ทำได้แล้ว มันก็ต้องพัฒนาไปแล้วท่านมาพูดตรงนี้แล้วพี่ชายข้าเขาจะคิดยังไง ข้ายังไม่เคยแทงข้างหลังท่านนะ
เฮ้ย
แล้วก็มึงพัฒนาดีก็ดี
มึงไม่ได้ชอบเขาใช่ปะน้อง
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
แต่กูชอบเขาว่ะ งั้นก็ดีเลยถ้ามึงไม่ชอบเขาอะ มึงดูแลดีๆแล้วกันโอเคปะ
ได้ครับพี่ แต่ เปล่าครับเปล่าครับ
แต่อะไรวะ
เหมือน ผมเห็นว่าน้องเขามีหนุ่มแล้วครับ
ไม่เป็นไรพี่แค่บอกว่าพี่แค่ชอบเขาเฉย
อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวดูแลให้ครับ
มึงก็หาวิธีให้เขาเลิกกับแฟนเขาดิ ทำให้กูได้ปะ
ทำให้เขาเลิกกับแฟนเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวนะไม่ได้สนใจเขาไม่เหรอจะไปรู้ได้ไงว่าเขามีแฟนแล้ววะ จริงป่าวะไอ้น้องชายข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่จ้ะพี่ชายข้าถูกจ้ะ
คนเราถ้าไม่ได้สนใจกันจะรู้เรื่องส่วนตัวป่าวะ
ใช่
ตอนตอนตอนน้องเข้าแก๊งมาผมสอบถามทุกเรื่องเลยครับ
แล้ว มนุษย์คนเราจะ
นั่งคุยกับวิลลี่ว่าแบบ ชีวิตน้องเป็นอะไรยังไงบ้าง
แต่ แต่ปกติเขาจะไม่ค่อยถามเรื่องแฟนกันจริงไหมจ๊ะพี่ชายข้า
มี
อันนี้เขาว่าแปลกๆจ้ะถูกอย่างที่ท่านคิดจ้ะ
ไหนลองพูดเดี๋ยวว่าคนรู้จักกันปกติเนี่ยแบบไม่ได้ชอบกันเนี่ยจะถามอะไรกันวะ
อ่ะอย่างข้ากับพี่ชายรองโปโลยกตัวอย่างข้าเขาเนี่ยข้าเข้าแก๊งมาวันแรกเขาไม่ได้เคยถามข้าเลยนะว่าข้ามีแฟนหรือยังไม่จ้ะ เขาก็คุยกันเรื่องอื่นสัพเพเหระกันไปจ้ะ
เขาถามเองบ้างว่าเองมีแฟนปะ
คุยกันเรื่องอื่นอ่ะที่ นะครับ
ตอนเข้าแก๊งมาเขาถามว่าไอ้ยวินมีแฟนปะวะ
ไม่ได้ถามเลยครับไม่มีออกจากปากเลยจ้ะคำนี้จ้ะ เขาก็ถามเขาก็
ตอนพี่ทำเนี่ยตอนที่อยู่แก๊งอะไรเนี่ยเข้ามาก็ไม่ถามว่ามีแฟนเปล่า
ชวน
ไม่เคยถามเลย
ใช่จ้ะเขาก็ชวนข้าฟาร์มแล้วก็ให้ข้าไปฝึกอะไรอย่างนี้จ้ะแต่ไม่ไอเรื่องแฟนนี่ไม่เคยมีถามจ้ะแต่ท่านสงสัยถูกแล้วจ้ะเขาว่าแปลก
วิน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 ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนก็คือน้องน้องเขาเป็นผู้หญิงไงเป็นผู้หญิงแล้วเป็นคนแรกด้วยที่แบบ
ๆท่านอธิบายกับพี่ชายข้าสิเขาถามข้าท่านก็ต้องอธิบายกับเขาท่านมาพูดกับข้าทำไม
ลองเข้า
ชายรองโปโล
ว่าที่ถามไว้เพราะว่าไม่อยากให้มันมีปัญหา
แต่ช่างมันเถอะไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ชอบเขาไง ใช่ไหม พี่ขอแล้วน้องคนเนี้ย
ได้เลยครับพี่
โอเค เอ้ย ไอ้วิลลงวิลลี่อยู่ปะ
ไอวิลลี่น่าจะยังไม่เข้าครับพี่ โทรไม่รับเหมือนกันครับ
อืม โอเค แก๊งเราก็ซ้อมไปเลยซ้อมให้หนักอะซ้อมให้หนักไว้ เฮ้ยเหมืออะไรวะเนี่ย
ซ้อมหนักครับพี่ซ้อมทุกวันเลยครับ
โอเค ดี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  แล้ว ปกติใครดูแลเขาอะ
แล้วก็
น้องคนนั้นอะ
น้องคนนั้นแหละครับ
อืม
ดูแลนี่หมายถึงดูแลยังไงนะครับ
เอา ปกติเราไม่ดูแลผู้หญิงเหรอ
อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นงานแก๊งอะไรครับก็จะนั่งรถ ทำงานแก๊งแต่ว่าช่วงนี้แก๊งเราจะพักครับพี่จะให้น้องๆแยกย้ายฟาร์ม แล้วเจอกันอีกทีก็จะเป็นซ้อม3
อืม
ทุ่มอะไรเงี้ยครับ
โอเค ไม่มีอะไรละ ไป เจอกัน
ได้ครับพี่เจอกันครับ
เอ้ยไปคันเดียวกันเลยดีกว่ามั้ง นะ
ได้ได้ครับพี่
ได้จ้ะ
ไม่เอาดีกว่าไปวินดีกว่า
ไปด้วยกันก็ได้จ้ะพี่ชายครับ
ชัวร์นะว่าไม่ได้ชอบเขาอะใช่ปะ
เขาว่าพี่ชายรองโปโลเขาไม่น่าโกหกจ้ะ
ใช่ใช่ครับพี่ ว่าไงเจวิน
โอเค
อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ
ท่านขึ้นก่อนเลยจ้ะพี่ชายครับ
ส่งจีมา ขึ้นมาเลยครับพี่ชายขึ้นมาเลยครับเอวินขึ้นมาดิ